เมื่อความรู้เรามี สร้างความดีไว้เป็นบรรทัดฐาน อ่านี่ ตอนนี้เธอจะได้เห็นได้รู้ว่า คนเราที่เขาเอามาในวัดนะลูกที่เอามาบำเพ็ญกุศลศพ มีคนดีมีคนชั่วแต่ว่าคนดีนั้นพี่น้องประชาชนก็มารวมบุญกันมากกับคนชั่วนั้นลูก เมื่อหนอมามาทวงปั๊บ อันนี้พวกเธอมาเป็นศิษย์ของสำนัก วัดว่าก็ ถึงสร้างคนนี้เป็นกติแต่คนลูกนะคือติดอุบล ลูกกราบนมัสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะเจริญพรลูกเธอก็กำปลาปอกำปลาแม่ ตอนแรกๆกันลูกไม่รู้จะไปอยู่ที่นึงที่ใด อันนี้เธอก็เห็นแล้วลูกลูกกาลูกนกลูกแมวลูกสัตว์ และอาจารย์วัดเธอเป็นมนุษย์ ถ้าไม่มีท่านอาจารย์หนูคงไม่มีวันนี้ เรามนุษย์ต้องช่วยเหลือเกื้อกูล ตอนนี้เธอมีสติปัญญาสามารถมีความเฉลียวฉลาด วิบากกรรมที่มันมาแต่ชาติปางก่อนลูกเธอสร้างความดีหลบหลางด้วยความยินดีที่สุดค่ะนั่นแหละลูก แต่นี่พอนะสำหรับเธอพอไม่กังวลเท่าใด แต่ว่าไอ้เจ้าคนดูไอ้ไหนคุณแก้วกันไหนเปียกดู ต่อได้สักทีลูกสู้ตีปล่อยให้ปอได้ใบออกใบเต้ย ผมกับพยายามเหมือนกัน แต่อ้วนเริ่ม ลืมนี่ลืมจริงๆก็ต้องพยายามมีสมาธิพี่แก้วนั่นแหละต้องมีสมาธิแต่ว่าพอลืมแล้วนึกไม่ได้ทำแม้น เราต้องพิจารณาตัวเองไงลูก แต่คุณแก้วตอนนี้อายุเท่าไร อ่าได้เหลือง มึงเกิดปีไรหนูเปียก ฮะเกิดปีไร แม่แม่ว่าปีเศร้าอืมนั่นแหละนะ วันเดือนปีมันก็ไม่รู้ มีเหรอปีเศร้า เวอเวอปี แม่ว่าปีเศร้าเดือนก้า แกว่ากูต้องเดือนเลย พี่แก้วเกิดปีไหนอ่ะ มึงเกิดปีเศร้ากูเกิดปีใดกันเอออยู่กันได้แล้วก็ชวน กันนี่เต๋อลูกเออติดอุบล เธอจะได้ไปสร้างคุณงามความดีแต่ว่าในสังคมมนุษย์เรานี่ลูก คนชั่วมีคนดีเยอะใช่ค่ะ เราเห็นหน้ากันไม่รู้ใจนั่นแหละลูก เท่าวันปันเกี้ยวทีเดียวรถก็ไม่กดมันนึ่งในน้ำใจคน เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวัง กันนี้คนมีแต่คนดีคนชั่วถ้าเราก็คนดีลูกเป็นสีแก่ตัวกันนั่นแหละลูก ถ้าก็คนชั่วอันตรายขอห่วงตรงนี้ พอเรารู้ใจไม่รู้รู้หน้าไม่รู้ใจแต่นี่รู้สมบัติเธอมันช่วย แล้วหนูจะไปปฏิบัติภาระหน้าที่ไงคะอาจารย์ ครับ สิ่งใดที่เป็นอันตรายเราต้องปกปิดลูกคำพูดไหนไม่ดีเราอย่าพูด นิ่งไว้ได้กับไรพูดไปมันขาดทุน มันมีสิ่งที่จะปกปิดรูปร่างเธอได้ลูกแต่เธอต้องยึดมั่นและศรัทธา อะไรเหรอคะ โอ้แล้วของเก่าแก่น้อยนาแต่โบราณ เป็นเพียงเสื้อเกราะของร่างใหญ่ไว้ชรา สวมแล้วอำพรางตาคนมองเห็น เมื่อผู้ใดได้ดูมีรูปประเด็นคิดว่าเป็นคนชรา ลูกอยากจะปลอดภัย นี่ลูกมันเป็นแก่เสื้อเกราะไม่มีชีวิตวิญญาณเลยถ้าเธอมีจิตศรัทธาด้วยสัจธรรม เธอจะท่วมใจได้ โอ้ดีที่สุดเลยค่ะอาจารย์หนูยินดีค่ะอาปนันดีลูกโอ้จริงอาจารย์นะเนี่ย เป็นลูกนุ่นลูกจำดาหนองเปียก พออยู่ในรังเนี่ยปลอดภัยไม่ได้คบไม่ได้กินอ่าอาจ่ายลูก พออยู่ในรังมันปลอดภัยรอกก็ไม่กิน ลิงก็ไม่คบ ตั้งใจสิ่งใดนึงก็อยู่ในรัง มาแน่ระเบิดไป ได้ได้เตี้ยงมันเตี้ยงถูกเรื่องเลยนะมันเตี้ยงถูกเรื่องไม่ใช่เตี้ยงแสดงความคิดเห็น มึงบอกว่าอยู่ในรังและปลอดภัยไม่ได้ครบเออแล้วเงินมาไอ้นุ่นจำได้เดี๋ยวก็ใช้รังมันปลอดภัย ไอ้ของกูอยู่ในรังและนุ่งกางเกงในลาวเอฟอย่างครบ เอาตบเอาหลบหลบ นั่นเนี่ยพอแพ้แล้วขี้โกรธกัน วัดนี้คนแพ้ขี้โกรธมาก จริงตัวเองไม่ใช่หนานี่ ไอ้วันก้อนใจกูตีแมงวันแมงวันก็แล้วตีแล้ว แล้วมึงไปตีหม้อก็แตกอ่ะ แล้วแมงวันก็หม้ออย่าอย่าอย่าพูดไม่พูดแน่งเรียกไม่พอใจไปอยู่วัดเดินได้เรื่อง <laughs> เธอทำจิตให้มีสมาธิลูกนะ ถ้าจิตเธอมีสมาธิคนเราดีกายวาจาใจพอจะท่วมได้สำเร็จค่ะ อดเจ้าเธอนั่งสงบจิตรู้ติดตั้ง แล้วนะยิ่งเออนั่งไว้กา ลูกจะยินดีแปลงร่าง ให้ดูอย่างจราเพื่อจะสร้างต่างกุศล เธอนั่งสงบจิตภาวนา พระโยคีรายธรรมะเป็นเวทมนต์ทิพย์อุบลได้แปลงร่าง ก็จะได้สร้างความดี ทำจิตให้มีสมาธิลูก คนที่เสียสละประโยชน์ทุกส่วนตนเพื่อส่วนรวม นั่นแหละลูกผู้จะนิยาบุคคลพ่อแม่หนึ่งผู้นำหนึ่ง ได้ยินไหมลูกได้ยินค่ะครูบาอาจารย์หนึ่งว่าตามลูกนะค่ะ พุทธังธัมมังสังฆังสวมใจ พุทธังธัมมังสังฆังสวมใจ ให้ปลอดภัยโดยพุทธังธัมมังสังฆัง ขอให้ลูกปลอดภัยโดยพุทธังธัมมังสังฆังสาธุ สำเร็จแล้วลูก ออดสาวยืนปิดดูนี่รู้ได้ สาวนาสาวงาม เมื่อเธอยืนปิดดูก็รู้ได้ พี่นากายน้องเหมือนจรา ตันตาเห็น แปลกจริงๆนะครับพี่บุตรแก้วเห็นไหม ฉันเหมือนคนชราไหมพี่ เหมือนกับแต่เสียงอย่างเป็นเด็กเสียงไม่เป็นไร พี่เปียกยืนมองตาค้างเลยว่าไงครับพี่เปียกเรียกดำเลยน้องยาย น้องยาย คันนี้ตื้อออกเดินทางลูก ไปปฏิบัติภาระหน้าที่สร้างความดีไว้กับชาติบ้านเมืองลูกนะหนูลาก่อนค่ะ ทุกเจ็ดวันจะต้องกลับมารับศีลรับพร ศิษย์อยู่อ้างครูหนึ่ง อาจจะมีสิ่งอื่นเข้ามาทำให้เสียหาย มีทางยินหลับหนึ่งอาจจะเกิดความถือมันไม่คม นะลูกนะ หนูลาก่อนค่ะไปก่อนพี่บุญแก้ว